สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง Basic Histopathology กัน อันนี้จะเป็นภาคที่หนึ่ง เราจะเน้นที่เรื่องของเซลล์ การเรียงตัวของเซลล์ แล้วก็บวกเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงของเนื้อเยื่อรอบๆด้วย เรามาทบทวนความรู้เบื้องต้นกันนะคะ เซลล์ประกอบไปด้วยส่วน cell membrane หรือ cytoplasmic membrane รอบนอก ที่เป็นตัวกำหนดรูปร่างของเซลล์ใช่ไหมคะ แล้วก็ไซโตพลาซึมภายใน ที่เราจะดูที่ลักษณะของสีสันการติดสีของมัน แล้วก็สิ่งที่อยู่ภายใน ถัดเข้ามาก็จะเป็นนิวเคลียส ซึ่งก็จะมี nuclear membrane กั้นแยกจากไซโตพลาซึม ภายในนิวเคลียสมีนิวเคลียลัส เห็นเป็นจุดอยู่ขนาดแตกต่างกันไปขึ้นกับลักษณะของเซลล์ และมีโครมาติน โครมาตินก็คือ ดี เอ็น เอ ที่ขดกันอยู่ภายในนิวเคลียส ก็จะมีลักษณะขนาดแล้วก็การกระจายที่แตกต่างกัน เรามารู้เกี่ยวกับรูปร่างของเซลล์กัน รูปร่างของเซลล์มีได้หลายแบบ นี่เป็นตัวอย่างรูปร่างชนิดแรกก็คือรูปร่างเป็นเหลี่ยมหลายเหลี่ยม หรือเรียกว่า polygonal บางคนก็เรียกว่า polyhedral ก็มีความหมายว่าหลายเหลี่ยมเช่นเดียวกัน แต่ในทางทางพาโถอาจจะเรียกว่า squamoid ก็ได้ คือรูปร่างคล้ายกับสี่เหลี่ยม square คือสี่เหลี่ยม moid คำว่า โอ ไอ ดี เรามาเติมข้างท้ายคำไหนก็จะแปลว่าคล้ายกับนะคะ นี่เป็นตัวอย่างของ squamoid cell นะคะ จริงๆแล้วอันนี้คือ squamous cell เลย squamous cell ก็เป็นเซลล์รูปหลายเหลี่ยมนี่แหละค่ะ เป็นเซลล์เยื่อบุผิว ผิวหนัง แล้วก็พวกผิวเยื่อบุภายในช่องปากเป็นต้นนะคะ ดูสังเกตรูปร่างจะค่อนข้างมีเหลี่ยม มีมุม เรียงกันเป็นกระเบื้องนะคะ เห็นช่องว่างระหว่างเซลล์ชัดเจน ถัดมาก็จะเป็นเซลล์ที่มีเหลี่ยมมีมุมเช่นกัน แต่ว่ามีรูปร่างจำเพาะมากกว่าก็คือเซลล์รูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมที่เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมด้านเท่าเราเรียกว่า cuboidal cell มาจากคำว่า cubic ส่วนเซลล์ที่มีลักษณะของสี่เหลี่ยมด้านยาวก็เรียกว่า columnar cells มาจากคำว่า column นี่เป็นตัวอย่างของ cuboidal cell จะเห็นว่าเซลล์มันอาจจะไม่ได้สี่เหลี่ยมด้านเท่าชัดเจนเลยสักทีเดียว แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วจะเห็นว่าด้านยาวกับด้านกว้างนั้นใกล้ใกล้เคียงกันนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของ columnar cell ซึ่งดูชัดเจนเลยว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เซลล์แต่ละเซลล์ก็จะเป็นเรียงตัวในตามแนวยาวของเซลล์ตามนี้นะคะ ตัวอย่างถัดไปเป็นตัวอย่างของเซลล์ที่มีรูปร่างไม่มีเหลี่ยมไม่มีมุม ได้แก่ทรงกลมหรือทรงรีนะคะ ตัวอย่างของทรงกลมก็ได้แก่เซลล์ในกลุ่มของเม็ดเลือดขาว ซึ่งอาจจะมีลักษณะกลมที่แตกต่างกันไป เช่น กลมค่อนข้างกลมชัดเจน นิวเคลียสติดสีเข้มมากดำ หมายถึงสีน้ำเงินเข้มนะคะ เซลล์ขนาดใหญ่นิวเคลียสกลม หรือว่าเซลล์ขนาดใหญ่นิวเคลียสไม่กลมเท่าไหร่ แต่ว่ารูปร่างเซลล์โดยรวมค่อนข้างกลม ถัดมาเป็นเซลล์ที่รูปร่างค่อนข้างวงรีนะคะ อย่างเช่นตัวนี้จะเห็นได้ชัดว่าค่อนข้างวงรีจริง เซลล์อื่นก็จริงๆมีรูปร่างค่อนข้างวงรีเช่นกัน แต่ว่าถูกเซลล์รอบๆเบียด สังเกตได้จากการที่เซลล์มันดูไม่กลมมากนักสักทีเดียวมีแนวยาวของเซลล์ที่แยกได้จากแนวกว้างของเซลล์นะคะ แล้วก็เซลล์มันไม่มีเหลี่ยมไม่มีมุม ถัดมาเป็นเซลล์ที่มี ไม่มีเหลี่ยมไม่มีมุมแต่ว่ามีระยางใช้คำนี้ก็ได้ ก็คือมันมีลักษณะคล้ายกับ process ยื่นออกมานะคะ เหมือนมีแขนมีขาหรืออาจจะเรียกว่ามันเป็นเซลล์รูปดาว คือใช้คำว่า stellate cells นะคะ ตัวอย่างของ stellate cell ก็ได้แก่เซลล์ใน เนื้อเยื่อพังผืดทั้งหลายนะคะ จะเห็นว่ารูปร่างมันไม่แน่นอนเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเห็นชัดว่ามันมี stellate ชัดเจนนะคะ มีแขนยื่น บางตัวก็มีแขนยื่นอันเดียวนะคะ บางตัวก็เห็นแขนอยู่นิดนึงสั้นๆพวกนี้นะคะ นี่คือลักษณะของ stellate cell อีกเซลล์หนึ่งเซลล์นี้มีรูปร่างเหมือนกับ กระสวย เพราะฉะนั้นบางทีเราก็เรียกว่า spindle cells นะคะ spindle cell เนี่ยมักจะมีนิวเคลียสเป็นรูปวงรีอยู่ตรงกลางนะคะ ตัวอย่างของ spindle cell ที่เราพบบ่อยก็คือกล้ามเนื้อเรียบหรือ smooth muscle เราอาจจะเห็นรูปร่างของเซลล์ได้ไม่ชัดเจนนัก แต่ว่าเราดูจากนิวเคลียสที่ค่อนข้างรีและยาว เราก็เลยอนุมานได้ว่าเซลล์มันรูปร่างเป็น spindle ถัดจากรูปร่างของเซลล์เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะภายในไซโตพลาซึมกันบ้าง ภายในไซโตพลาซึมของเซลล์นั้นอาจจะมีสารอื่นๆอีก ที่ทำให้เกิดลักษณะที่เฉพาะแล้วเราก็เห็นได้จากการตรวจด้วยกล้องจุลทรรศน์เช่น จากในรูปนี้จะเห็นว่าภายในไซโตพลาซึมของเซลล์นั้นมีสีน้ำตาลเป็นเม็ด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 ละเอียดอยู่ ลักษณะนี้คือเมลานิน เมลานินก็คือเม็ดสีที่อยู่บริเวณผิวหนังของเรานั่นเอง ตัวอย่างสารสีน้ำตาลอีกอย่างหนึ่งจะเห็นว่าเซลล์แต่ละตัวเป็นเซลล์ สารสีน้ำตาลภายในเซลล์นี้ออกสีน้ำตาลทองแล้วมีความหนามากจนบดบังนิวเคลียสของเซลล์ สารนี้เรียกว่าฮีโมซิเดริน เป็นสารที่เกิดจากการแตกตัวของเม็ดเลือด หรือการสลายตัวของเม็ดเลือดแดงนะคะ ก็จะมีลักษณะวาว เนื่องจากว่ามีส่วนประกอบของเหล็กด้วย ถัดมาได้แก่ลักษณะของไซโตพลาซึมที่เป็นฟองๆละเอียดนะคะ เห็นว่านิวเคลียสถูกดันมาอยู่ที่ขอบนี่เป็นหนึ่งเซลล์นะคะ นิวเคลียสอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นไซโตพลาซึมทั้งหมดของมันเห็นเป็นจุดสีใสๆนะคะ นี่คือ foamy cell เราเรียกตรงตัวไปเลยว่า foamy เพราะลักษณะไซโตพลาซึมเป็นฟอง ถัดมาตัวนี้เราเห็นมาแล้วรอบหนึ่งนะคะ นี่ก็ไซโตพลาซึมของมันเช่นกัน แต่จะเห็นว่ามีลักษณะมีสารที่ค่อนข้างใส อาจจะใสมากอย่างเซลล์นี้หรือใสน้อยเหมือนเซลล์นี้ อยู่ภายในไซโตพลาซึมและเบียดดันให้นิวเคลียสมาอยู่ที่ด้านด้านใดด้านหนึ่ง ด้านนี้เราเรียกว่าฐาน เพราะว่ามี basement membrane อยู่แล้วต่อกับ stroma หรือเนื้อเนื้อเยื่อข้างใต้ ด้านนี้เรียกว่า apex เนื่องจากว่า หันหน้าเข้าหาลูเมนหรือช่องภายใน นะคะ ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็น ไซโตพลาซึมของมัน อย่างนี้เราเรียกว่ามี mucin mucin เป็นเมือก เพราะฉะนั้นเวลาย้อมสีก็จะเห็นเป็นลักษณะฝ้าๆหรือว่าใสๆนะคะ ถัดไปเป็นองค์ประกอบที่เรียกว่า keratinization keratinization เป็นลักษณะเฉพาะที่พบกับเซลล์ที่เรียกว่า squamous cell ที่อยู่ที่เยื่อบุผิวหนัง มีการเปลี่ยนแปลงไปโดยมีการสร้างสารเคราตินอยู่ภายในไซโตพลาซึม ดังนั้นเมื่อถึงจุดหนึ่งผิวหนังกลายเป็นรังแค สารเคราตินนี้ก็จะมีความหนาแน่นมากขึ้นจนมองเห็นเป็นสีชมพูชัดเจน ที่บริเวณผิวด้านบนของมันนะคะ ตรงนี้คือบริเวณพื้นผิวด้านบนสุด เห็นสารสีชมพูที่อยู่ภายในไซโตพลาซึม สารสีชมพูนี้มีลักษณะเนียนนะคะ เนื้อเนียนๆไม่ได้มีฟองอะไรชัดเจน ถัดมาก็คือลักษณะของไซโตพลาซึมที่เห็นเป็นจุดสีชมพู เป็นจุดๆๆสีชมพูเต็มไปหมดนะคะอยู่แน่นไซโตพลาซึม เราเรียกลักษณะของไซโตพลาซึมที่มีจุดๆๆละเอียดอยู่ภายในว่า granular นะคะ ซึ่งมาจากคำว่า granule ที่แปลว่าเม็ด หลังจากนี้เราก็จะมาเรียนรู้ลักษณะของนิวเคลียสแต่ละแบบ นิวเคลียสเป็นส่วนประกอบที่อยู่ภายในไซโตพลาซึมนะคะ คือมันอยู่ภายในเซลล์น่ะ อีกทีหนึ่งแล้วก็กั้นแยกจากไซโตพลาซึมด้วย nuclear membrane ภายในก็มีโครมาตินอย่างที่เราบอกแล้วนี่คือลักษณะของโครมาตินเป็นจุด แล้วก็มีนิวเคลียลัสอยู่ภายในนิวเคลียส ลักษณะของนิวเคลียสที่เราจะบรรยายก็คือตั้งแต่บรรยายตั้งแต่ตำแหน่งของมัน รูปร่างแล้วก็ลักษณะของโครมาติน อันนี้เราพูดถึงลักษณะของตำแหน่งก่อน เช่นอยู่ที่ตรงกลางเซลล์เราก็เรียกว่าเซ็นทรัลนะคะ เช่นดูตรงตัวอย่างนี้นะคะ จะเห็นว่าอยู่ตรงกลางเซลล์ พวกนี้ก็ถือว่าอยู่ตรงกลางเซลล์เพียงแต่ว่าไซโตพลาซึมมันน้อยมากจนมองไม่เห็นนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของนิวเคลียสที่อยู่อีกตำแหน่งหนึ่งคืออยู่ชิดขอบ ด้านใดด้านหนึ่ง เราเรียกว่า eccentric นะคะ ดูได้อย่างตัวนี้นะคะไซโตพลาซึมมันอยู่มาด้านนี้และนิวเคลียสอยู่ไปอีกทางนึงนะหรือว่าจากตัวนี้เป็นต้นนิวเคลียสอยู่นี้และไซโตพลาซึมเบมาทางนี้นะคะ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน อีกลักษณะหนึ่งก็คือลักษณะของนิวเคลียสที่ถูกเบียดจนแบนเลยนะคะ หรือดูจากตัวนี้ก็ได้จะเห็นว่าไซโตพลาซึมมันมีสารใสๆอยู่ภายในนะคะ นี่เป็นหนึ่งเซลล์ตัวกลมๆเนี่ยนะคะไซโตพลาซึมมีสารใสๆอยู่แล้วเบียดนิวเคลียสให้ไปอยู่ชิดขอบ เราเรียกลักษณะนี้ว่า eccentric nuclei เหมือนกัน แต่ว่าลักษณะเหมือนหัวแหวน เราเลยเรียกว่า signet ring cell นะคะ หลังจากนี้เราก็จะมาดูลักษณะของ content ภายในนิวเคลียสบ้าง content ภายในนิวเคลียสเราดูจากการกระจายตัวของโครมาตินนะคะ วิธีการดูการกระจายตัวก็คือถ้าเราแบ่งนิวเคลียสออกเป็นสี่ส่วน ถ้าทุกทั้งสี่ส่วนนี้มีลักษณะของโครมาตินที่เป็นจุดเนี่ยเหมือนเหมือนกัน มีขนาดเท่าๆกันกระจายอยู่สม่ำเสมอเท่าๆกัน เว้นช่องไฟเท่าๆกัน เราก็เรียกการกระจายเช่นนี้ว่า Evenly distributed นะคะ ก็คือมีการกระจายตัวของโครมาตินสม่ำเสมอ ซึ่งอาจจะมีรูปลักษณะให้เห็นได้หลายแบบ เช่นลักษณะ vesicular ก็คือโครมาตินละเอียดมากจนทำให้เรามองเห็นว่านิวเคลียสค่อนข้างใส นี่คือนิวเคลียสนะคะ นิวเคลียส สังเกตได้จากมีไซโตพลาสมิกเอ่อขอโทษค่ะ มี nuclear membrane บางๆกั้นอยู่นะคะ ลักษณะถัดมาก็คือเป็นโครมาตินที่เข้มขึ้น แต่ว่าก็ยังมีการกระจายที่สม่ำเสมอ เราเรียกว่า fine chromatin จะเห็นว่านี่คือหนึ่งนิวเคลียสนะคะ เป็นรูปวงรี เห็นโครมาตินเป็นจุดละเอียดกระจายสม่ำเสมอ คือแบ่งสี่ส่วนแล้วก็ยังเหมือนกัน สุดท้ายคือ hyperchromatic hyper แปลว่ามากเกิน chromatic ก็คือโครมาติน อันนี้ก็คือมีลักษณะของการติดสีที่เข้มจัดเลย เพราะว่ามีโครมาตินเยอะมาก ทำให้มองเห็นนิวเคลียสดำ แต่ว่าลักษณะที่ดำนี้มันดำเนียนเท่ากันนะคะ ถัดมาจะพูดถึงการกระจายตัวของนิวเคลียสที่ การกระจายตัวของโครมาตินที่ไม่สม่ำเสมอบ้างนะคะ อย่างในตัวอย่างนี้จะเห็นว่าบาง area ก็จะเห็นว่าโครมาตินเนี่ยอยู่กันเป็นก้อนใหญ่เราเรียกว่า coarse clump coarse ที่แปลว่าหยาบนะคะ clump ก็คือรวมตัวกัน coarse clump chromatin จะเห็นว่ามันอยู่กันเป็นเม็ดขนาดใหญ่ เป็นก้อนๆที่ใหญ่ไม่เท่ากันและกระจายตัวไม่ไม่เท่ากันนะคะ ตัวอย่างเช่น ในรูปนี้จะเห็นว่ามีก้อนใหญ่ๆ ก้อนเล็กๆ ก้อนขนาดแตกต่างกันกระจัดกระจายอยู่ภายในนะคะ นี่ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งที่ coarse clump เหมือนกัน แต่ว่าเนื่องจากนิวเคลียสมันติดสีเข้มมาก เราอาจจะสังเกตได้ยากนะคะ ในรูปนี้เราเห็นอะไรคะ เราเห็นนิวเคลียสชัดเจนนะคะ ใจกลางนิวเคลียสมีจุดแดงๆ นี่คือจุดของนิวเคลียลัสที่ใหญ่มาก เซลล์ชนิดนี้มีนิวเคลียสที่ใหญ่มาก เราเรียกลักษณะของนิวเคลียสที่ใหญ่มากนี้ว่า cherry red spot นะคะ นิวเคลียลัสอาจจะติดสีแดงก็ได้หรือติดสีน้ำเงินก็ได้ แต่ในกรณีที่ติดสีแดงและมีขนาดใหญ่ ก็เรียกตามชื่อที่บอกมาคือ cherry red spot ถัดมาก็จะเป็นนิวเคลียสที่มีรูปลักษณะแปลกๆนะคะ เห็นอันนี้คือหนึ่งเซลล์ รูปร่างเซลล์ก็ประหลาดแล้วนะคะ ออกเหมือนลูกอ๊อดนะมีหัวมีหาง บางทีเราก็เรียกว่า tadpole นะคะ แปลว่าลูกอ๊อดนั่นแหละ แต่ตัวนี้ก็จะประหลาดไปอีกนะ เป็นตัวใหญ่ๆ ตัวนี้ก็ประหลาดออกจะมีแหลมๆมีมุมนะคะ มีนิวเคลียสให้เห็นหลายอันเลยดูจากรูปตัวนี้ก็ได้นี่หนึ่งนิวเคลียสสองนิวเคลียสสามนิวเคลียสสี่นิวเคลียสห้านิวเคลียส ตัวนี้ก็มีหลายนิวเคลียสแต่ว่าอยู่กันแน่นนะคะ นิวเคลียลัสก็มีขนาดใหญ่เห็นชัดเจน ถ้าเราไม่รู้จะเรียกเซลล์นี้ว่ารูปร่างอะไรดีเพราะมันดูประหลาดเหลือเกิน นิวเคลียสก็มีจำนวนมาก เราเรียกว่า bizarre แปลว่าประหลาด อาจจะเพิ่มคำว่า multi nucleate ไปด้วย multi nucleate multi แปลว่ามากนะคะ nucleate ก็คือ nucleus ก็บอกว่าเซลล์นี้มีนิวเคลียสเยอะก็เรียกว่า multi nucleate ดังที่สะกดดังที่เขียนไว้เนี่ยนะคะ เซลล์นี้ล่ะคะ นี่เป็นเซลล์หนึ่งเซลล์ แต่มีนิวเคลียสอยู่สองอัน ภายในนิวเคลียสสองอันนี้มีลักษณะใส แต่มีลักษณะของจุด จะเรียกว่าจุดก็ไม่ได้ มีก้อนนะนะคะ ก้อนขนาดใหญ่อยู่ภายในนิวเคลียส ใช่นิวเคลียสไหม ไม่ใช่ นี่มันใหญ่เกินนิวเคลียสนะคะ เราเรียกสิ่งที่อยู่ข้างในนี้ว่า inclusion นะคะ ถ้าอยู่ในนิวเคลียสก็เรียก nuclear inclusion หรือบางคนเรียกว่า intranuclear inclusion ลักษณะนี้พบได้ในการติดเชื้อไวรัสบางชนิดนะคะ ถัดมาก็เป็น inclusion อีกแบบหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้มีสีเข้มเหมือนอันนี้ อันนี้เป็น inclusion ที่มีสีชมพู สีเหมือนกับไซโตพลาซึมนะคะ แต่เราเห็นขอบเขตของ inclusion ชัดเจนอยู่ภายในนิวเคลียสนะคะ หรือตัวนี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดแต่เห็น inclusion อยู่ตรงนี้นะคะ ถัดจากนี้เรามาดูการเรียงตัวของเซลล์กันบ้าง เซลล์เรียงตัวได้หลายแบบ แบบพื้นฐานที่เราจะนำมาเสนอในวันนี้ก็ได้แก่อันที่หนึ่งคือเรียงตัวเป็นแผ่นเหมือนกระเบื้อง เรียงต่อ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 กันเอาเหลี่ยม เอามุมเข้ามุมกันไปนะคะ เราเรียกว่า sheet ที่แปลว่าแผ่น อันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งคือการเรียงตัวเป็นแท่ง เป็นแถว เหมือนเซลล์มาเข้าแถวกัน เรียกว่า cord cord ก็คือเป็นเป็นแถวนะคะ เช่นไดอะแกรมนะคะ มีเซลล์สองตัวแล้วก็มาเรียงกัน ระหว่างแถวก็อาจจะมี fibrous ที่เป็นคอลลาเจนบางๆกั้น แล้วก็มีเส้นเลือดเข้ามาเลี้ยงนะคะ หรือเราจึงอาจจะเรียกบริเวณที่มากั้นนี้ว่า fibrovascular หรือ fibrous and vascular เนื่องจากมันมากั้นเราก็เลยต่อด้วยคำว่า septa นะคะ นี่เป็นตัวอย่างจะเห็นว่าเซลล์มาเรียงกันนะสองตัวติดกันแต่ว่า cytoplasmic membrane อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะ แต่เราก็เห็นนิวเคลียสสองอัน เพราะฉะนั้นก็น่าจะมีสองเซลล์ ตรงนี้ก็เป็น fibrovascular septa ที่บอกนะคะ ถัดมาก็คือการเรียงตัวเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นก้อนนะคะ เราเรียกว่า nest เหมือนรังนกเป็นก้อนๆ หรือถ้าจะเรียกด้วยศัพท์หรูก็คือใช้คำว่า cell balloon นะคะ เซลล์ก็จะมาเรียงตัวรวมกัน อาจจะก้อนไม่กลม ก้อนอาจจะดูสี่เหลี่ยมหน่อย หรือก้อนอาจจะรูปร่างประหลาดมากก็ได้ แต่โดยรวมก็คือมันมาอยู่กันแน่นเป็นก้อน แล้วมี fibrovascular อีกแล้ว septa นะคะ fibrovascular septa มากั้นแยกเป็นกลุ่มๆออกจากกัน อย่างในรูปนี้จะเห็นว่านี่ก็เป็นหนึ่งกลุ่มนะคะ มี fibrovascular septa สีชมพูบางๆเนี่ยกั้น อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ แต่ว่าอาจจะรูปร่างประหลาดหน่อยนึงนะคะ อย่างนี้เป็นต้น ถัดมาเป็นการเรียงตัวในลักษณะของท่อนะคะ ซึ่งท่ออาจจะเรียงตัวได้หลายแบบ อันนี้เป็นท่อแบบง่าย ก็คือลงมามีท่อหนึ่งท่อจบ เซลล์ก็จะเรียงตัวที่ขอบท่อนะคะ โดยหันด้าน apex ที่บอกไปแล้วเนี่ยเข้าไปในท่อ และหันด้าน base ลงไปอยู่ที่ ชิดกับเนื้อเยื่อข้างใต้ อย่างรูปนี้ก็จะเห็นท่อนะคะ มีท่ออยู่ตรงนี้ แต่ว่าท่อมันอาจจะค่อนข้างตีบเราอาจจะมองเห็นรูข้างในไม่ชัด นี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่อ อันนี้ก็เรียกว่าด้านด้านลูเมน ตรงนี้ก็จะเรียกว่าด้าน base นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกท่อ แต่ว่าท่อนี้มีการแตกแขนงเราเรียกว่า branching tubules นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างมีท่อลงมานะคะ เห็นว่าท่อนี้มันมีการแตกแขนงตรงนี้นะคะ อันนี้ก็แตกแขนงนะ แต่ว่าตัดผ่านบริเวณที่มันกำลังแตกแล้วนะคะ ก็เลยเห็นเป็นขาสองขา อันนี้ก็จะเหมือนกางเกงนะ นอกจากนี้ท่อยังมีการเรียงตัวแบบอื่นๆอีก เช่น มันอาจจะไม่ได้เป็นท่อโดยตรง แต่ว่าเป็นลักษณะของเนสก็ได้ แล้วภายในเนสนั้นมีรูอยู่ เป็นรูของท่อ เราเรียกลักษณะแบบนี้ว่า cribriform หมายถึงตะแกรง จะเห็นว่ามีเซลล์มารวมกันอัดแน่นนะคะ เราเห็นไซโตพลาซึมเซลล์ไม่ชัดหรอก เราเห็นแต่นิวเคลียสที่ติดสีม่วงๆเนี่ย แล้วก็มีรูอยู่ภายในนะคะ เราก็เลยเรียกว่า cribriform อันนี้ก็เป็นลักษณะการเรียงตัวอีกแบบหนึ่งที่อยู่ในระดับที่ที่ที่ค่อนข้างจะมากขึ้นแล้วนะคะละเอียดมากขึ้นซับซ้อนมากขึ้น ก็คือการเรียงตัวเป็น lobules นะคะ ก็คือจะมีท่อหลักหนึ่งท่อ แล้วท่อหลักก็แตกแขนง แต่ละแขนงก็จะมีส่วนของบริเวณต่อมที่จะมาสร้างอะไรก็ตามแล้วใส่เข้ามาในท่อนี้นะคะ เรียงเป็นกลุ่มเหมือนพวงองุ่นนะ มีหลายๆพวงองุ่น ดูได้จากรูปนี้นะคะ นี่เป็นท่อ มีการแตกแขนง แต่ละแขนงก็จะมีท่อเล็กๆของมันเอง ซึ่งท่อพวกนี้ก็คือต่อมของมันที่จะสร้างสาร พอสร้างสารออกมาเห็นเป็นสีชมพูพวกนี้ก็จะไหลเข้ามาในท่อหลักแล้วก็ออกไปนะคะ เรียกการเรียงตัวแบบนี้ว่า lobules นะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่ง lobules นะคะ นี่ก็หนึ่ง lobules นะคะ ถัดมาก็เป็นการเรียงตัวที่ซับซ้อนขึ้นอีก เราเรียกว่า papillary นะคะ papillary แล้วก็เทียบได้จากรูปนี้ นี่คือกระหล่ำโดนผ่า ก็จะเห็นว่ามีแกนกลาง แกนกลางหลักก็แตกให้เป็นแกนกลางย่อย แกนกลางย่อยก็จะแตกต่อขึ้นไป มีลักษณะเป็นดอกๆมาอยู่ที่บริเวณปลายนะคะ ลักษณะของดอกๆพวกนี้ถ้าเราตัดในแนวขวางกับมันเนี่ย สิ่งที่เราเห็นก็คือจะเป็นดอก เหมือนเป็นเกาะลอยเท้งเต้งอยู่ภายในช่องว่างนะคะ เกาะพวกนี้ก็จะมีเซลล์มาเรียงตัวอยู่รอบๆ ตรงกลางก็จะเป็นแกนกลางที่นำเอาเส้นเลือดหรือว่าเป็นแกนให้เซลล์พวกนี้ยึดไว้ เราเรียกแกนนี้ว่า fibrovascular core fibro ก็คือ fibrous พังผืดคอลลาเจนทั้งหลาย vascular ก็คือเส้นเลือด core ก็คือแกนกลาง การเรียงตัวอีกแบบคือการเรียงตัวเป็น fascicle นะคะ หรือเป็นมัดนะ มักจะเกิดในเซลล์ที่ตัวค่อนข้างยาวนะ อาจจะเป็น spindle cell หรือว่ายาวเป็นแท่งดินสอเลยก็ได้ เซลล์พวกนี้มันจะอยู่กันเรียงตัวไปในแนวเดียวกัน แล้วก็อยู่กันเป็นมัด อีกกลุ่มหนึ่งก็เรียงตัวอีกแนวหนึ่ง เวลาเราตัดขวางก็เลยเห็นเป็นจุดๆๆ อันนี้ก็เรียงตัวตามแนวยาวก็เห็นเป็นเป็นเส้นๆ เป็นแนวๆนี่นะคะ ก็จะเห็นว่ามันเรียงตัวได้หลายแนวนะคะ เปรียบเทียบได้กับฝูงปลาที่ก็ลอยไปด้วยกันนะคะ การเรียงตัวอีกแบบนึงซึ่งเราพบไม่บ่อยเราเรียกการเรียงตัวแบบนี้ว่า whorls ถ้าเทียบก็เหมือนพายุหมุนเข้าหาแกนกลาง ตัวอย่างเช่นเซลล์ในรูปนี้ก็จะเห็นว่ามันหมุนเข้าหาแกนกลางนะคะอันนี้เป็น squamous cell อย่างหนึ่งเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นการเรียงตัวแบบหมุนเหมือนกันถ้าดูให้ดีจะเห็นว่ามันกำลังพยายามหมุนเข้าไป กำลังพยายามหมุนเข้ามานะคะพวกนี้กำลังพยายามหมุนเข้ามา ต่อไปเราจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของเนื้อเยื่อรอบข้างเราเรียกเนื้อเยื่อรอบข้างว่า stroma ส่วนใหญ่ก็จะเป็น supporting tissue คือเนื้อเยื่อที่มาช่วยยึดให้ความแข็งแรงกับ tissue นั้นๆนะคะ เรามาดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเฉพาะอะไรได้บ้างการเปลี่ยนแปลงที่หนึ่งเรียกว่า hyalinization hyaline แปลว่าสีชมพูเนียนๆนะ hyalinization ก็คือการที่มีคอลลาเจนมาสะสมอยู่มากไม่ได้ทำให้หน้าเต่งตึงขึ้นอย่างใดนะคะแต่มันทำให้เกิดความแข็งขึ้นนะคะ hyalinization ที่พบก็อย่างตัวอย่างนี้ตรงนี้เป็นเส้นเลือดนะคะเห็นได้จากสีแดงๆของเลือดที่อยู่ข้างใน ผนังรอบๆเนี่ยมีสีชมพูจางๆแต่ว่าหนาขึ้นนะคะเราเรียกสีชมพูจางๆที่เข้ามาเนี่ยมันเรารู้ว่ามันมาจากคอลลาเจนเราเรียกมันว่า hyalinization อันนี้ก็เช่นกันจะเห็นตรงนี้มีเซลล์อยู่นะคะแต่มีบริเวณที่เซลล์น้อยลงและเป็นสีชมพูเข้มปืดเลยอันนี้ก็คือคอลลาเจนที่เข้ามาแทรกจำนวนมากเราก็เรียกว่า hyalinization เช่นกัน ถัดมาคือการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าบวม edema edema คือการที่มีน้ำมาแทรกระหว่างเซลล์แล้วก็สิ่งที่เราเห็นก็คือน้ำเราไม่เห็นหรอกแต่เราเห็นว่าเซลล์มันแยกจากกันมากแล้วในบริเวณที่มันแยกจากกันเนี่ยมันก็ใส อันนี้มีเลือดออกร่วมด้วยก็เลยเห็นเม็ดเลือดแดงเต็มไปหมดแต่เราเห็นว่าโดยรวมแล้วเนี่ยระหว่างช่องว่างเนี่ยภายในช่องว่างนี่มันใสนะคะมันไม่มีอะไรอยู่ข้างใน นี่ก็คือมันบวมน้ำ อีกอย่างหนึ่งที่ดูคล้ายๆกับบวมน้ำแต่เราเรียกว่า myxoid ก็จะเห็นว่าเซลล์มันอยู่เป็นกลุ่มแล้วก็อยู่ห่างกันเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่อยู่ตรงช่องว่างเนี่ยมันไม่ได้ใสซะทีเดียว มันมีลักษณะเป็นฝ้ากระจกนะคะ ออกติดสีม่วงๆบางทีก็อาจจะติดสีชมพูก็ได้นะ พวกนี้ก็คือ myxoid นะคะจำสีจำภาพมันเอาไว้ ลูกศรก็ชี้เห็นจุดที่ชัดๆว่าเป็น myxoid นะคะ ทีนี้เราก็หมดความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของ stroma อาจารย์อยากจะแถม เซลล์พื้นฐานที่เราจะต้องรู้จักมันในทุกอวัยวะก็คือเม็ดเลือดขาว นะคะเม็ดเลือดขาวหลักๆที่เราควรจะแยกได้ก็มีสี่อย่างก็คือ lymphocyte neutrophil plasma cell แล้วก็ eosinophil lymphocyte ก็คือเม็ดเลือดขาวชนิดที่มีนิวเคลียสกลมเดียวนะคะมีอันเดียวกลมๆนิวเคลียสอยู่ตรงกลางเซลล์ไซโตพลาซึมมีขนาดมีปริมาณน้อยมากจนแทบจะมองไม่เห็นเห็นแต่นิวเคลียสที่ติดสีน้ำเงินเข้มอยู่แค่นี้นะคะ บางเซลล์อาจจะพอเห็นไซโตพลาซึมบ้างก็ได้ แต่น้อย เซลล์ชนิดหนึ่งที่มีนิวเคลียสเดียวเหมือนกันเรียกว่าพลาสมาเซลล์ พลาสมาเซลล์ต่างกับลิมโฟไซต์ยังไง พลาสมาเซลล์มีไซโตพลาซึมที่เยอะกว่าเห็นได้ชัด และไซโตพลาซึมจะติดสีออกชมพูอมม่วง นิวเคลียสจะไปอยู่ด้านใดด้านหนึ่งเราเรียกว่า eccentric แล้วเราจะเห็นว่าข้างๆนิวเคลียสจะมี area ที่ติดสีสว่างๆอยู่ ตรงนี้เราเรียกว่า paranuclear H O F H O F H O F นะคะ คือเป็นที่อยู่ของ Golgi complex ของมัน ก็เลยติดสีชมพูจางๆเนี่ยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นเม็ดเลือดขาวที่มีนิวเคลียสมากกว่าหนึ่ง มากกว่าหนึ่ง lobe นะคะ ก็คือ neutrophil neutrophil ก็จะเห็นว่าเซลล์กลมเหมือนกัน แต่นิวเคลียสไม่กลม นิวเคลียสจะมีลักษณะปูดไปปูดมานะคะ เราจะเรียกนิวเคลียสลักษณะที่ปูดไปปูดมานี้ว่า lobe นะคะ มีหลาย lobe ตามเอาลายที่อาจารย์ขีดอยู่นี่เลยนะคะ ก็คือดูหนึ่ง lobe สอง lobe สาม lobe สี่ lobe นะคะ แบ่งเป็นก้อนๆก้อนๆ มีนิวเคลียสเดียวแหละ แต่นิวเคลียสมันปูดไปปูดมา ไซโตพลาซึมจะมีเม็ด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 สีชมพูให้เห็นนะคะ เม็ดสีชมพูนี้จะละเอียดมาก ถัดมาเรียก eosinophil นะคะ eosinophil ก็จะมีนิวเคลียสเป็น lobe เหมือนกัน แต่ว่ามีแค่สอง lobe คือหนึ่งกับสองเนี่ยมีแค่สอง lobe เท่านี้นะคะ ซึ่งบางทีเราอาจจะเห็นไม่ชัดเพราะมีแค่สอง lobe บางทีเราตัดตะแคงไปตะแคงมาแล้วก็อาจจะเห็นเหลือ lobe เดียวก็ได้ แต่สิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเป็น eosinophil คือไซโตพลาซึม เห็นว่าไซโตพลาซึมมันติดสีอมส้ม ถ้าเราดูด้วยกล้องจุลทรรศน์จริงๆ แล้วเราปรับโฟกัสขึ้นลง ปรับโฟกัสอย่างละเอียดขึ้นลงเล็กน้อยเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นเม็ดละเอียดละเอียด แต่มีขนาดใหญ่กว่าเม็ดที่พบใน neutrophil เป็นเม็ดสีส้มๆอยู่ภายในไซโตพลาซึมนะคะ ลักษณะนี้แหละที่เป็นการบอกว่ามันเป็น eosinophil เอาล่ะ ทีนี้เราก็จบ part แรกแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับฟัง